วันนี้เรามาตรวจรังชันโรงกันนะครับ อ้าว นี่เขาคือใคร จอมเขมือบนะครับ อึ่งอ่าง โอ้ อยู่ตรงนี้นี่เอง นี่นะครับ รังชันโรง อันนี้อยู่ในต้นไม้นะครับ มาทั้งท่อนเลย อ่า A Stingless Bee Honey นะครับ น้ำชันโรงแท้ อือหือ นี่นะครับ ตอนนี้หลังก็เริ่มหนาแน่นแล้ว